ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า โอ้ให้ตายเถอะ วิ่ง
<laughs> ดูเจ้าพวกนั้นสิ นี่มันเหมือนกับเกมซ่อนหาไม่มีผิด เพิ่มมาแค่ลูกตะกั่ว
เฮ้ยเฮ้ยพันธมิตร ขอบคุณสำหรับเป้าหมายการฝึกซ้อมรอบนี้นะเพื่อน
เล่นไม่ค่อยเหมือนพวกอังกฤษเลยนะ <laughs> น่าเสียดายจุงเบย
วอชิงตัน ดีซี
<laughs> อู้อาหารเช้า มื้อที่สำคัญที่สุด
เอ่อ ท่านครับ ตอนนี้มีข่าวด่วนมาจากทางฝั่งยุโรปอะ
โอ้ยดราม่าอะไรอีก เตรียมยาบ้วนปากไว้ให้ฉันด้วยนะ ว้า
เยอรมนีกำลังสร้างความปั่นป่วนทั่วยุโรป
อือหือขอน้ำเชื่อมหน่อยเด้
ห่วงกินอยู่ได้ ท่านครับ เราไม่คิดจะเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรเลยเหรอ
ไม่อ่ะมันเป็นปัญหาของยุโรปไม่ใช่ปัญหาของเราสักหน่อย
ท่านครับ เรื่องนี้อาจบานปลายถึงขั้น
เราคือยุโรปเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ครับ
อู้ฮะเยี่ยมใจหายวูบเลยเมื่อกี้ <laughs> มาถึงคราวเบคอนแล้วให้ลูกรอไป
อาจจะเอ้ยสายเข้าไหนโอ้ย
อ่ะอุ้ยตาเถน
ยี่
โธ่เราเสียดินแดนเร็วกว่าที่อิตาลีเสียพวกพวกในสงครามโลกครั้งที่สองอีก
เดี๋ยวอะไรนะพวก
อย่า spoil ภาคต่อสิ <laughs> นี่พวกมาเปิดฉากโจมตีแบบกระทันหันกันดีไหม
นี่จะเป็นยังไงถ้าเราเออท้ายพวกเขายอมเล่นเกมปล่อยยิงฉุบฟึบฟ้าบกันน่ะฮะ <laughs> รับรองว่ามันต้องทึ่งแน่ เออโทษที
ถ้างั้นแล้วอเมริกาล่ะหมอนั่นมีทั้งทรัพยากรและกำลังคน
อเมริกาเหรอเฮ้ตอนนี้เราค่อนข้างอึดอัดกันเรื่องแบบว่าปฏิวัติอยู่นะ
ในยามคับขันก็ต้องใช้มาตรการคับขันสิ
อิตาลีพูดได้ถั่วต้มเลย
เอ้ยก็ได้คงถึงเวลาที่ต้องใช้เจ้านี่
ยายสเครบูนั่นอะไรน่ะ
แค่โทรเลขเล็กๆในมือน่ะพวก
เออ เออท่านครับ
โอ้ยเดี๋ยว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 เลิกเสิร์ฟก่อนปั๊บฉันว่าฉันกินเบคอนมากไปหน่อยโอ้ย
เออฝ่ายสัมพันธมิตรต้องการพบท่าน
เอ้ยโอ้ก็ได้ให้เข้ามาหลังจากที่ฉันมัมมัมเสร็จ ไง ให้ช่วยอะไรพวก
ก็นะง่ายนิดเดียวเราแค่ต้องการให้นายช่วยเราสู้กับเจ้าเยอรมนีด้วยคน
โทษทีเพื่อนเอ๋ยฉันลอยหน้าลอยตาอยู่อีกอย่างนะฉันทำแล้วจะได้อะไร
ถ้างั้นเอาเป็นไวน์อิตาเลียนคุณภาพดีสักขวดไหมล่ะ
อืมน่าคิดแฮะแต่ฉันมีแอลกอฮอล์เถื่อนมากพอแล้ว
มามามามี่อ่ะทำงี้ได้ไง
และถ้าเกิดว่าเป็นวอดก้าคุณภาพเยี่ยมส่งตรงจากรัสเซียล่ะ
<laughs> ค่อยน่าสนใจหน่อยแต่ถึงอย่างนั้นก็
ท่านครับ เยอรมนีจะจมเรืออังกฤษ
อะไรนะได้ไง
เดอะด้วยตอร์ปิโดครับท่าน
ก็นะขอบคุณที่มาแต่ฉันว่าพวกนายมีเรื่องต้องไปเคลียร์ เป็นขโยงทีเดียวเชียว
ท่านครับมีผู้เสียชีวิต
อาบูฮู
เออได้เวลาโทรเลขข้อความแล้วพี่น้อง
ไม่ลองดูสิ่งนี้หน่อยเหรอยูไนเต็ด นายมั่วเลขได้เฟี้ยวมากบริกไม่ได้มั่วสักหน่อยนั่นคือโทรเลขเข้ารหัสจากเยอรมนีเม็กซิโกที่พวกเราดักจับและถอดรหัสได้เดี๋ยวฉันต้องสนเรื่องที่นายถอดรหัสได้เหรอเออแง่สิพวกเยอรมันสัญญาว่าจะช่วยเม็กซิโกยึดคืนเท็กซัสอาริโซนาและนิวเม็กซิโกหากว่านายจำด้วยฮะนั่นแหละพวกคนเยอรมันมีหวังเลิกพามได้แล้วฉันมองข้ามเรื่องที่เยอรมันนี่ยุ่งพรมแดนได้ได้เพราะว่าเรื่องนี้มันล้ำเส้นฉันมากเกินไป ในนามของสหรัฐอเมริกา ฉันจะเข้าร่วมในสงครามนี้
เย้
ยุทธการที่คานตียี
<laughs> พวกนายเห็นสีหน้าของพวกฝรั่งเศสนั่นไหมฮะ
อังกฤษด้วย กองทัพของพวกนั้นแยกสลายเหมือนบิสกิตในชาเลย
อย่าลืมเชียวนะพวก
เฮ้ย โอ้ยผู้บัญชาการครับฝ่ายสัมพันธมิตรกำลังบุกเข้ามาที่ตำแหน่งของเราอเมริกาเข้าร่วมกับพวกเขาแล้ว
นั่นเร็วมากเลยนะ
โอ้แม่ชะม้อย
ช่วยตามอง ปัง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 แป้ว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 
โอ้ย
ไอ้เวรเอ้ยวิ่ง
มาไม่
สายไปแล้วพวกไปก็ได้แล้ว
แต่แต่คนของฉัน
ฉันบอกให้ไป
โอ้แม่ย้อยเราปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ต้องต่อสู้กับหนึ่งในกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดอีก
โอ้โหเราจะทำอะไรได้
เราเสียเปรียบเรื่องทรัพยากรเสบียงไหนจะเรื่องกองกำลังคนอีก
คงถึงเวลาแล้ว
ฉันอยากใช้โชกสแลมใส่พวกสัมพันธมิตรกับพวกนายอีก เออใช่ครับเยอรมนีกับพรรคพวกกำลังหนีอยู่
จะปล่อยพวกมันไปไม่ได้ รวบรวมทหารและตามไปจับพวกมัน เอ้ยไม่อยากทำอย่างนี้เลยวุ้ย
<laughs> เออแล้วแผนคือยังไงกันล่ะเพื่อน
ได้เวลายุติสงครามนี่แล้ว
คิดว่าไงเหรออเมริกา <laughs> มีไอเดียไหม
จากที่ฉันเห็นเมื่อกี้เราควร
หวัดดี ผมนำข่าวจากฝ่ายอักษะมาฝาก พวกเขาพร้อมจะยอมแพ้แล้ว
<laughs> เอ่อรอสักครู่นะ
นี่เรากำลังพิจารณาอย่างจริงจังอยู่หรือเปล่า ยอมแพ้เยอรมนีเหรอ
อ้อมพวกท่านรู้ใช่ไหมว่าผมได้ยินอยู่นะครับ
ถ้าเจ้าพวกนั้นเกรียนเราขึ้นมาล่ะทำไง
เราไม่มีทางเลือกมากนัก หวังว่านี่จะไม่ใช่กับดัก
ก็ได้ งั้นให้คนส่งสารนี่ไปนัดวันประชุมมา
อาจื๋ยปารีส
อ้าว ดูซิว่าใครมา หา
หุบปากฝรั่งเศส เรามาจบเรื่องนี้กันสักที
เรามาที่นี่วันนี้เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเงื่อนไขข้อตกลงของเราในการยุติสงคราม ก่อนอื่น ใบบิล สามพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ ฟังดูเหมือนจำนวนที่สมเหตุสมผลใช่ไหม
ไม่พอหรอก แกต้องสั่งปลดทหารส่วนใหญ่ในประเทศ จากนี้ไปแกห้ามมีทหารเกินหนึ่งแสนนาย
ไม่มีรถถัง เรือดำน้ำ หรือเครื่องบินอีกต่อไป
อ่าก็นะ เราจะขอเวียนคืนพื้นที่นาย สิบสามเปอร์เซ็นต์เป็นการชดเชยด้วย
โถ่ไอ้แม่เจ็ด นี่มันยุติธรรมตรงไหนวะ
ไม่รับข้อเสนอก็ไม่เป็นไรนะ มาทำสงครามกันต่อก็ได้
น่าอย่าเยอะ รีบๆเซ็นลงนามได้แล้ว
เอ้ย ก็ได้
เดี๋ยว ฉันขอพูดอะไรหน่อย
อะ
ถ้าหากว่าแกทำเรื่องแบบนี้อีกครั้งล่ะก็ มันจะไม่จบง่ายๆแน่จำที่ฉันพูดไว้ซะ
เข้าใจแล้ว
ดี ทีนี้ก็เซ็นได้
ดุดันไม่เกรงใจใคร มาฉลองกันดีกว่า <laughs> อืมอืม
<laughs> อ่ะโอเคไหมพวก เกิดอะไรขึ้นเหรอ สิ่งที่ฉันควรทำเฮ้ยฉันคิดอยู่ตลอด เราควรหลีกเลี่ยงได้แท้ๆให้มันแล้วกันไปเถอะ เรียนรู้จากมันแล้วก็ทำให้ดีขึ้น เดี๋ยวนะนนายพูดถูกแหงอยู่แล้วพวก รอบหน้าฉันจะส่งกองทัพไปทุกที่ พวกเขาจะอยู่ในทุกประเทศ และสอดแนมทุกคนเอ่มคือฉฉันไม่คิดว่าฉันจะเป็นป้าข้างบ้าน ที่รู้แผนของทุกๆคน เอ้ยรอบหน้าเสนอน้ำชาดีกว่า
พวกมันจะต้องชดใช้ที่สร้างความอัปยศอดสูให้ฉัน เรื่องนี้มันยังไม่จบ